มีสองพรรคการเมืองที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยิมเลียกและเบนสมิธ พรรคการเมืองสแกมเมอร์สองพรรคนี้ จะต้องถูกปปง.จัดการ และเครือข่ายของยิมเลียกและเบนสมิธที่เข้าไปยุ่งเกี่ยว กับการฟอกเงิน ให้กับ นักการเมือง พรรคการเมือง ซึ่งมีสองพรรคการเมืองที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยิมเลียกและเบนสมิธ พรรคการเมืองสแกมเมอร์สองพรรคนี้ จะต้องถูกปปง.จัดการด้วย เงินที่อายัด และยึด ถ้าหากรวมบริษัทอสังหาริมทรัพย์ของสองตระกูลการเมืองดัง รวมกับอีกสองบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่ใกล้ชิดกับยิมเลียก และเครือข่ายของนักการเมืองที่สนิทกับยิมเลียกและเบนจามิน บาวเออร์เบอร์เกอร์ น่าจะมีมูลค่า เพิ่มจากที่อายัดไว้ในปัจจุบัน 10,165 ล้านบาทนั้นน่าจะเพิ่มมากขึ้นตัวเลขอาจจะสูงถึง 40,000 ล้าน นายกรัฐมนตรีอนุทิน จะต้อง ผลักดันให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ลุกเข้าไปในเครือข่ายของเฉินจื่อที่ลงทุน กับภาคเอกชนของไทย เครือข่ายของก๊กอาน ที่เอาเงินมาลงทุนเอาเงินมาติดสินบน ตำรวจและนักการเมืองไทยไอ้ก๊กอานนี่จ่ายเงินให้ตำรวจ ก๊กอานจ่ายเงินให้กับนักการเมือง ยิมเลียกเบนสมิธ ลงทุนในบริษัทเอกชนบริษัทพลังงานบริษัทในตลาดหลักทรัพย์และ พรรคการเมืองสองพรรค พรรคการเมืองสองพรรคที่มีความใกล้ชิดกับ เบนสมิธ ต้องผลักดันให้ปปง.ลุกเข้าไปยึดและอายัดทรัพย์กลุ่มไทยเทากลุ่มนี้ ถ้าหากว่าปปง.หยุดเฉพาะ เฉินจือก๊กอานยิมเลียกเบนสมิธ มันก็ไม่สามารถกำจัด กลุ่มไทยเทากลุ่มนี้ได้ นี่ เหตุผล ที่จะฟื้นต้องลงมือในการยึดและอายัดทรัพย์เพิ่มเติม ส่วน สิ่งที่จะทำให้ภัยสังคมมันหมดไป ต้องจัดการเครือข่ายไทยเทาตำรวจเทา ขณะนี้เรื่องตำรวจเทา มันมีกรณีชัดเจนอย่างน้อยสองกรณี นายกรัฐมนตรีอนุทิน จะต้องใช้อำนาจของตนเอง ในฐานะประธานคณะกรรมการตำรวจ สั่งการ ให้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เร่งดำเนินการเอาผิดทางวินัยของตำรวจทั้งสิ้น 286 คน ที่รับเงินจากองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติสแกมเมอร์และพนันออนไลน์ มีเส้นเงินอยู่แล้วปรากฏชัดเจนอยู่แล้ว แต่ ยังไม่ ไล่ ตำรวจเหล่านี้ออกจากราชการ ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการตำรวจ ไม่สามารถทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไล่ตำรวจชั่ว 286 คนนี้ออกจาก ราชการได้ก็ อย่าหวังว่าจะฟื้นศรัทธาในกรณีภัยสังคม ถึงแม้ปปง.จะยึดและอายัดทรัพย์ แต่ มันยังไม่ได้เข้าไปสู่การดำเนินคดีอาญาเอากลุ่มไทยเทากลุ่มนี้มาลงโทษตามกฎหมาย ดังนั้นการที่จะ เร่งรัด ให้มีการลงโทษก็ต้องเริ่มตั้งแต่ขบวนการของราชการนั่นคือการไล่ออก กลุ่มตำรวจเทา อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นตัวส่งเสริมให้เกิดตำรวจเทาก็คือการซื้อขายตำแหน่งซึ่งมีหลักฐานปรากฏ ซึ่งเกี่ยวโยงกับพลตำรวจเอก เกี่ยวโยงกับผู้บังคับบัญชาระดับสูงในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งสอบเรื่องนี้ไปแล้ว ดังนั้น ในฐานะที่ ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการตำรวจ ต้องดำเนินการออกคำสั่งของตนเอง ย้ายตำรวจที่ถูกสอบเหล่านี้ ออกจากตำแหน่งเดิม ให้ไปประจำอยู่สำนักนายกไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4ทั้งหมดต้องออกไปครับ ต้องออกไป เพื่อให้มีการเร่งรัดในการสอบสวน จะได้มีข้อสรุปอย่างรวดเร็ว ดังนั้นในเรื่องภัยสังคมถ้า ท่านนายกรัฐมนตรีไม่ขยายการยึดและอายัดทรัพย์เพิ่มเติมในกรณีบริษัทเอกชนในตลาดหลักทรัพย์ ทั้งของสองตระกูลการเมืองและของสองนักธุรกิจใหญ่ไม่ ลุกเข้าไปยึดและอายัดทรัพย์ตำรวจที่รับเงินจากก๊กอานไม่ยึดและอายัดทรัพย์ ผู้นำของพรรคการเมืองสองพรรค แล้วก็ไม่ไล่ ตำรวจ 286 คนออกจากราชการไม่โยกย้าย ตำรวจระดับสูงซึ่งยุ่งเกี่ยวกับการซื้อขาย ตำแหน่ง แน่นอนครับ ศรัทธา ที่คิดว่าจะฟื้นได้จากการที่ให้ปปง.ยึดและอายัดทรัพย์กลุ่มนายเฉินจื้อ -ก๊กอาน ยิมเลียกและเบนสมิธก็จะไม่ทำให้ศรัทธาของ นายกรัฐมนตรี และพรรคภูมิใจไทยฟื้นขึ้นมาได้